ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิพิเศษวิ่งรูด หก กับ เจ็ด ฟัน เจ็ด จ่อ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดหนึ่ง เม็ดเดียว เจ็ดเก้า ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งหกศูนย์ และ แปดเจ็ดหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สอง กับ สาม ฟัน สอง จ่อ สองศูนย์ สองสี่ สามศูนย์ สามสี่ และ สามห้า เม็ดเดียว สองเก้า ชุด สาม ตัว สามสองเก้า ห้าสองสาม และ เจ็ดหกสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด หก กับ แปด ฟัน หก จ่อ หกสอง หกสาม แปดสอง แปดสาม และ แปดสี่ เม็ดเดียว หกแปด ชุด สาม ตัว หนึ่งหกแปด ห้าหกสอง และ สี่แปดห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ